น่าจะดีที่สุดของรถในยุคนั้น แล้วรถแม่งอยู่เฉยๆ ไม่ได้ใช้อะไรแล้วสายไฟมันพังได้ไงวะ Toyota Supra JZA R34 C June Made in Thailand แต่บางคนผมไปพูดเรื่องนี้ด้วยนี่ไม่ได้เลยนะ เขาบอกโอ้ยนี่ไม่รู้เรื่อง ทุเรศไม่ได้เรื่องไม่มีรสนิยมเนี่ย ก็ผมไปซีม่ามาคนเดียว ตัวสีฟ้าของรถที่ล้อมาจากท้องฟ้า สวัสดีครับ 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 ไหว้รถก่อน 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 ไหว้เจ้าที่ด้วย นี่ไงพี่คนนี้มาแอบดูนี้เลย นี่พี่คนนี้ นี่ ใช่ พี่คนนี้เนี่ยมาติดฟิล์มนะครับ ต้องเรียกว่าดูแลทั้งบ้าน รถเยอะมากนะ อันนี้ก็มาเต็มระบบเลย ติดฟิล์มกระจกหน้า ติดฟิล์มกระจกหน้า 430 คันนี้ต้องบอกว่าสวยมากนะครับ สีขาวหาได้ยาก แล้วก็ ตัดสติกเกอร์แดงแล้วก็ภายในสีแดงด้วยนะครับ พี่บิ๊กมาทีนึงก็คือทำรถเนี่ยไม่เท่าไหร่ แต่ขนมมาทีเนี่ย เด็กในอู่นี่อ้วนกันหมดนะครับ จะมีขนมติดไม้ติดมือมาฝากกันเสมอ ก็คนอื่นดูไว้เป็นตัวอย่างนะครับ นะมาอะไรก็ติดไม้ติดมือมาฝากกันบ้างนะ รับทุกข้อเสนอถ้าเป็นของฟรีนะกินฟรีมีเกียรติ full function ชอบอยู่แล้วนะครับไหนๆก็ไหนๆแล้วขอดูคันนี้หน่อยนะ Ferrari 430 เนี่ยนะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็น The Revolution ของ Ferrari นะครับ เป็นตัวที่เขาเรียกว่า successor นะฝรั่งเขาเรียก successor ก็คือตัวที่มาแทนของ 360 Modena 360 Modena เนี่ย ตอนนั้นนี่ก็คือแบบโหเรียกว่าเปลี่ยนโฉมไปเยอะอะ Ferrari สมัยก่อนจะเหลี่ยมๆ ไฟ pop up ไฟท้ายแบบเป็นสี่ดวงวงกลมโดนัทใช่ไหมครับ พอเปลี่ยนมาเป็น 360 ก็มีความโค้งมนขึ้นมาเป็นครั้งแรกนะครับ เป็นยุคเดียวกับที่ BMW ได้มีการเปลี่ยนโฉมเป็นของเขาเรียกว่า Chris Bangle Chris Bangle Change the World ก็คือมีทั้งเหลี่ยมและก็มีทั้งโค้งนะคือตรงนี้จะดูมนปุ๊บจะมีมาตัดหักแหลมนิดนึงนะฮะ จะมีความแบบเอ้ยมาแล้วก็ปาดตัดขอบแหลมนิดนึงอย่างเงี้ย ก็คือจะบอกว่าเป็นยุคที่เรียกว่าน่าจะดีที่สุดของรถในยุคนั้นนะ เพราะว่าดีไซน์มันช่างเรียกว่า timeless นะ timeless คือกาลเวลาไม่สามารถทำอะไรมันได้ มองวันนี้กับรถปี 2004-2005 นะครับ ตอนที่ออกมาใหม่ๆนะ ก็เรียกว่ายังสวยงามงดงามอยู่เสมอ คันนี้ก็ยิ่งเป็นสีขาวด้วย Ferrari ปกติเราจะเห็นสีแดงกันเป็นส่วนใหญ่นะครับ ก็สีแดงไปสัก 80% ของโลกนี้แหละถ้าพูดง่ายๆนะครับ ส่วนที่เป็นสีต่างๆเนี่ยจะมีน้อยๆ ถัดมาก็เป็นเหลืองเหลืองแล้วเป็นดำขาวก็จะยิ่งน้อยนะครับ สีแบบน้ำเงินนี่แทบไม่ค่อยเห็นเลยนะครับ สีขาวเนี่ยก็จะเป็นที่นิยมในประเทศญี่ปุ่นนะ เพราะคนญี่ปุ่นชอบรถสีขาวนะ ขาวบอแดง นะว่าก็คือเป็นแบบเป็นสเปคแบบญี่ปุ่นเลย คันนี้ก็มีใส่ล้อนะครับของ Niche มาด้วยนะก็ offset มันก็จะแบบล้นออกมานิดนึงนะคันนี้เขาเรียกว่าอยู่ใน flush fitment นะฮะยังไม่ได้โพกออกมามากนะครับ แต่ว่าทำให้รถเนี่ย stand ดูดีขึ้นเยอะนะฮะคันนี้ก็มีการใส่ชุดแต่ง Scuderia มาด้วยนะครับ ก็จะมีคาร์บอนตรงนี้ย้ายท่อมาอยู่ตรงนี้นะครับ ไม่มีอะไรในรถคันนี้เลยที่แพงไปกว่าทะเบียน ใบนี้เหมือนทะเบียนน่าจะ แพงกว่ารถ หรือว่าสูสีกันให้คำนี้แล้วกันนะฮะถ้าใครสนใจ วันนี้ พูดมาถึงตอนนี้ละ เจ้าของมีเจตนาส่งมอบ ทั้งทะเบียนและรถ เขาต้องเรียกว่าถ้าอยากได้จริงๆ ลองแย่ๆไปนะแย่ๆไปอาจจะได้นะฮะไม่ได้ตั้งขายแต่แย่ๆไปอาจจะได้นะครับ เช่นแบบอยากได้ทะเบียนใบนี้สัก9ล้าน10ล้านได้ไหมอาจจะได้ อาจจะได้ของกลับบ้านนะต้องบอกว่าสเปคคันนี้สวยจริงๆ ตอนนี้ ติดฟิล์มกระจกเสร็จแล้วแหละ เรากำลังตั้งเรื่องที่ปัดน้ำฝนกันนิดหน่อยนะครับ รถสีขาวเนาะไม่ได้มีอะไรให้ดูแลมากก็นอกจากเรื่อง ความสะอาดนะครับ มันจะเป็นรถที่ดูสกปรกค่อนข้างยากอยู่แล้วนะฟิล์มอันนี้เนี่ยเป็นเรียกว่าครึ่งหัวดั้งเดิม original มาเลยนะครับ ก็มีความเก่านิดนึงนะแต่ว่าเนื่องจากว่ารถคันนี้ไม่ได้ใช้เลยเราก็ไม่แนะนำให้เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนไปก็ไปจอดนะคันนี้น่าจะวิ่งได้สักปีละประมาณ 50 โลนะครับ ส่วนใหญ่การวิ่งแต่ละครั้งก็ประมาณระยะทางไม่เกิน 10 กิโล นะครับ เป็นการวิ่งไปอู่ เปลี่ยนแบต เปลี่ยนฟิล์มกระจก เติมน้ำมัน เติมลมยางนะครับ ไม่ค่อยมีให้เห็นกันบ่อยๆเนาะ 430 สีขาวนะครับ งดงามงดงามล้อเหลือสวยมาก เบรกสีเหลืองอีกนี่ยิ่ง ยิ่งยิ่งยิ่งสวยเลย ทะเบียนนี้ก็ยิ่งสวยเข้าไปใหญ่นะครับ คนอื่นต้องเอาเป็นเยี่ยงอย่าง มาหัดติดขนมติดไม้ติดมือมาฝากด้วยนะชักชวนกันไปกินร้านอาหารอร่อยๆบ้างนะเหมือนพี่บิ๊กนะครับ พี่ชายใจดีของเราเลยดูเนี่ยดูแลกันไปยาวๆนะฮะ ดูแลกันไปยาวๆกับรถของบ้านนี้นะครับ ตอนนี้เนี่ยคือใครเนี่ยไม่ได้รู้จักสนิทสนมมองมาก็จะบอกโหอู่นี่มันแบบ นี่มันคงแบบขายดีมาก รวยมากงานเยอะขนาดนี้ จะบอกว่ายังขาดทุนอยู่เลยนะครับ เพราะว่าเราใช้บุคลากรเยอะเหลือเกิน นะฮะไม่เป็นไรครับมันก็ต้องเรียกว่าใจเรารักเราก็ต้องสู้ต่อไปนะ ก็ยังขอบคุณทุกท่านเหมือนเดิมที่แบบเป็นลูกค้านะครับเป็นลูกค้าจริงๆนะที่มาแบบสนับสนุนกันก็ต่อชีวิตให้ไฟของ Full Function ยังเปิดไปได้อีก 1 วันนะครับ ช่องบริการที่ 1 เป็น Toyota Supra JZA JZA 80 นะคันนี้ก็เรียกว่า Mark 4 นะครับเห็นแล้วทำให้นึกถึงรถตัวเองที่ซื้อมาได้ร่วม 4 ปีละยังไม่เคยเห็นเลยว่ามันเป็นยังไง ตอนนี้ ใกล้จะเสร็จละ รถผมนี่คือเกียร์คันนี้มีลูกเดียวในประเทศไทย ผมบอกเลย Tremec นะฮะของ Granas Racing นะฮะเป็นเกียร์ชุดเดียวกับรถ Supra คันสีส้มที่วิ่งเวลา 6 วินาที ใน quarter mile ที่เป็นรถ H pattern นี่ผมใส่ลูกเดียวกันเลย เฟืองท้ายกระโหลกลูกอย่างนี้นะครับ ส่วนคันนี้เนี่ยมีปัญหาเรื่องความร้อนนะฮะเข้ามานะครับ สายไฟพัดลมหม้อน้ำละลายเลยนะครับ ก็คงจะต้องมานั่งไล่เรียงในเรื่องของ wiring กันใหม่นะครับ ซึ่งเรื่องนี้ก็แน่นอนฮะ คุณก็เห็นอยู่แล้วนี่ เรื่อง wiring เนี่ยตอนสมัยก่อนผมก็สงสัยนะคำว่า wiring ก็คือการเดินสายไฟ ว่าแล้วรถแม่งอยู่เฉยๆ ไม่ได้ใช้อะไรแล้วสายไฟมันพังได้ไงวะถูกไหมครับ ก็บางทีเกิดขึ้นจากความเก่า สายไฟเนี่ยก็จะมีทั้งทองเหลือง มีทั้งเป็นบางเส้นก็จะเป็นเงิน บางเส้นก็จะเป็นโลหะผสมหลาย ๆ ชนิดนะครับ พออยู่เก่าไปชื้นไปก็อาจจะมีเขาเรียกว่าสนิมก็เกิดขึ้นบ้าง เนื่องจากว่าพอตัวเหล็กโลหะไม่ได้โดนไฟฟ้าประจุไปเดินให้ทำงานเนี่ยมันก็มีการเสื่อมสภาพนะฮะก็เลยทำให้บางทีมีการลัดวงจร มีการช็อต มีการละลายเกิดขึ้นได้นะครับ หรือบางทีจะเป็นที่ฟิวส์นะฟิวส์เนี่ยมีการทำงานคุณภาพน้อยลงทำให้สายไฟมันร้อนขึ้นนะฮะร้อนไปก็เริ่มละลายละลายก็ติดเชื่อมกันก็อาจจะเกิดขึ้นได้ ทีนี้เนี่ยข้อแนะนำคือต้องไล่ใหม่หมดเลย คือเริ่มต้นแต่ศูนย์นะครับอาจจะต้องเดิน wiring สายไฟของตัวเครื่องยนต์ใหม่นะครับ ของเครื่องยนต์กับของ body มันก็จะแยกกันนะ อันนี้ก็แล้วแต่งบประมาณกับความรักรถของท่านละกันว่าท่านจะเริ่มยังไงนะฮะ การดำเนินการของ R34 นี้ก็เรียกว่าดำเนินมาเรื่อยๆ คุณมาดูข้างในนี้ตอนนี้เข้าไปเกือบจะหมดแล้วนะ เกือบจะหมดแล้วนะฮะ อันนี้คือต้องเรียกว่า R34 C June Made in Thailand นะครับ Made by Full Function นะ เพราะว่าประกอบกันที่ไทยเลยนะ อย่างนี้เรียก Made in Thailand ได้ไหม มันก็ต้อง Made in Thailand นะ ใช่ไหม เออ นั่งประกอบอยู่นะฮะ นี่คุณดูโอ้โหเนี่ยโครงเคิงนี่เจี๊ยบเจี๊ยบเลยนะ หวานเจี๊ยบเลยนะ ใหม่กิ๊บอะใหม่กว่าตอนรถใหม่อีก เอ้าพูดเลยนะครับ รถบ้าน นี่ไง รถบ้าน ก็เข้ามาน่าจะตั้งโซ่ timing นะครับ ตั้งโซ่ timing หรืออาจจะต้องเปลี่ยนเลยนะคันนี้ อย่างที่เห็นก็ค่อนข้างยุ่งวุ่นวายเหมือนกันนะ ตอนนี้ก็มีงานเข้ามาเรื่อยๆเลยแหละ เรื่อยๆเลยนะครับ โอ้นี่ไง คันนี้ไปเก็บสี roll bar มา เป็นไง roll bar เหลืองแล้วถูกต้องเลยไหมคือตามสเปคเนี่ยถูกต้องเลยต้อง เพราะว่าภายในคันนี้มันมีสีเหลืองเราก็ทำ roll bar สีเหลืองนะครับหรือตรงนี้ออกมาดูในเรื่องของความชื้นนะครับ ว่ามีอะไรที่อยู่ใต้พรมที่มันเป็นตัวแผ่นวัสดุซับเสียงที่มันชื้นหรือเปล่านะครับ พอไหนๆเราเลือกมาเสร็จปุ๊บเราก็เลยเก็บสี roll bar ซะเลยนะฮะเพราะว่ามันมีส่วนที่มันเป็นรอยนิดหน่อยนะครับ เราก็ไปเก็บสี roll bar มาคันนี้แม่งถ้าเป็นไปได้นะ เรียกว่าอยากจะมีไว้ในครอบครองของตัวเอง แต่ก็พูดยากนะครับ เพราะว่าเงินเราก็ไม่มีไอเราก็จนซะด้วย ทีนี้ก็วาวุ่นเลย เพราะว่าถ้ารวยก็ไม่วาวุ่นนะรวยก็ซื้อแม่งอย่างเดียว แต่พอนี้ไอ้พอดีเราก็จนซะด้วย ทีนี้เราก็วาวุ่นเลย วาวุ่นจริงๆอยากได้ว่ะคันนี้แม่งเกียร์กระปุก มีแค่ผมว่ามีแค่2-3คันในประเทศเองนะเกียร์กระปุกนะสำหรับ 991.1 นะครับด้านนอกก็ยังมีงานไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับโซนของล้างรถวันนี้ใคร ยังไม่ได้ล้างรถนะก็สามารถเข้ามาล้างได้นะครับช่วงนี้ฝนตก ใครไปขับรถลุยฝนมาเวลาเราล้างเนี่ยเรามีการฉีดในเรื่องของช่วงลงช่วงล่างด้วยนะครับปีกนกมันจะได้ อยู่ได้นาน bushing จะได้อยู่ได้นานล้างรถที่ Full Function เนี่ยผมบอกเลยรอนิดนึง เพราะว่าอะไรรู้ป่ะคือเราล้างละเอียดใช่ไหมก็คันหนึ่งก็ใช้เวลาสักประมาณ 30-40 นาทีนะครับตั้งแต่รถคุณได้เข้าช่องนะถ้ายังไม่ได้เข้าช่องก็รอหน่อยรอก็ไม่ต้องไปโห คือเรียกว่าสละเวลามานั่งเฮฮาหน่อยตรงนี้ก็นี่ไง มีร้านวอฟมีเบเกอรี่ ให้คุณได้แบบ กินกันหนุบหนับทั้งวันนะครับก็เรียกว่าครบวงจรนะตอนนี้ต้องบอกว่าตรงนี้นี่แม่งคือตื่นเช้ามาผมไม่อยากอยู่บ้านแล้วก็ต้องรีบมานะฮะเพราะว่าตรงนี้เนี่ยเรียกว่าครบเครื่องที่สุดแล้วนะครับงานฟิล์มดีกว่าอ่ะมาในส่วนของฟิล์มนะครับโอ้โหคันนี้แม่ง เสร็จแล้วมันสวยมากต้องบอกก่อนว่าเดี๋ยวช่วงนี้อาจจะต้อง ลดคำสบถลงนิดนึง เพราะว่า ตอนนี้ target group คือคนที่ติดตามใน channel ในเพจนะครับตอนแรกเรามันจะมี status บอกให้ป่ะว่าท่านผู้ชมของเราอยู่ในโซนอายุเท่าไหร่เท่าไหร่ สุดท้ายเนี่ยเพิ่งมารู้ว่าที่บอกว่าระดับอายุ 35 ขึ้นไปเนี่ยจริงๆเป็นโทรศัพท์คุณพ่อคุณแม่แล้วเด็กๆดูเยอะ ก็ต้องขออภัยคุณพ่อคุณแม่ด้วยที่บางทีมันก็มีคำสบถไปบ้างนะครับแต่คงจะต้องลดลงนิดนึงนะฮะในฐานะที่เป็นพ่อเหมือนกันนะก็ ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับบางลีลามันแบบมันคึกคักไปนิดนึงมันคึกคักไปนิดนึงยังไงต้องขออภัยคุณพ่อคุณแม่ที่ลูกรับชมอยู่ในทางช่องนี้ด้วยนะครับ Cayenne นะครับ โอ้นี่รถปีใหม่เลย2022นะครับโอ้โหดูงานดิแล้ว เขาเรียกว่านอกในจริงๆแต่ผมต้องบอกเลยว่าของเราเนี่ยต่อให้เข้าไปได้ขนาดนี้เนี่ยคุณไม่ต้องกังวลนะครับของเราไม่มีถอดประตูนะบางทีมีถอดประตูไปแล้วกลับมาตั้งเติ้งแล้วมันจะ ประตูมันปิดไม่สนิทไม่พอดีนะครับหลายคนเนี่ยคือ เป็นกังวลในเรื่องของการถอดอะไหล่ชิ้นส่วนนะครับก็บางคันถ้าไม่อยากถอดก็ให้แจ้งล่วงหน้าเราก็ไม่ถอดนะครับส่วนใหญ่เนี่ยถ้าถอดก็จะได้เรียกว่าเก็บงานยัดเข้ามุมได้เยอะกว่าแต่ถ้าไม่ถอดเพราะมีความกังวลว่ารถเราจะ ไม่อยากโดนจับโดนแต่งแต่ผมบอกได้ไหมอันนี้พี่พูดได้ ได้ คือจริงๆตอนรถคุณจากเมืองนอกมาถึงที่โชว์รูมส่วนใหญ่เขาก็ถอดหมดแล้วครับเขาต้องถอดมาประกอบใหม่อีกรอบนึงเพราะว่ารถอย่างรถ Porsche เนี่ยมาเนี่ยไม่ได้ใส่คิ้วมาเลยไม่ได้ใส่คิ้วไม่ได้ใส่ลิ้นไม่ได้ใส่กัน diffuser มาเลยเขาก็มาใส่กันที่นี่นะครับเพื่อให้การขนส่งไปได้ง่ายเพราะอะไรรู้ป่ะมันต้องล็อกเชือกล็อกอะไรข้างล่างไงถ้ามีพวกนี้อยู่มันก็ล็อกไม่ได้ฉะนั้นบางทีอย่าไปคิดมากนะครับแต่บางคนผมไปพูดเรื่องนี้ด้วยนี่ไม่ได้เลยนะ ไม่ได้เลยเขาบอกโอ้ยนี่ไม่รู้เรื่อง นะไม่รู้เรื่องเลยจะมาว่าผมไม่รู้เรื่องเนี่ยผมน่าจะรถผ่านมือมาเป็นหลักพันคัน คุณเนี่ยผ่านมากี่คันคุณจะมาจะมาแน่ลองวิชากับผมสีคันนี้เป็น Gulf Blue นะครับต้องบอกเลยว่า ผมว่าเดี๋ยวสักพักเราจะเริ่ม limited ในเรื่องของสีแล้วเช่น Gulf Blue จะสั่งมาแค่10ม้วนจบเพราะว่า คือบางคนทำออกไปเสร็จก็ไม่อยากให้คนอื่นทำตาม ก็อยากจะมีคนเดียวอยากจะมีน้อยนึกออกไหมก็เข้าใจเขาอะนะเพราะว่าฟิล์มมันก็ไม่อยากขับรถออกไปซ้ำกับใครอะไรเงี้ยอย่างจริงๆตอนนี้เราพยายามเป็นไปได้เนี่ย เราก็จะไม่อยากรับ Cayenne Gulf Blue อีกแล้วเพราะเดี๋ยวมันออกไปเจอกันบนถนนแล้วมันก็ตึมโป๊ะใช่ไหมเราก็เรียกว่าเราทำ Gulf Blue มาเนี่ยทั้งหมดโหก็เป็น10แล้วนะแต่ยังไม่ซ้ำกันเลยนะมี992 GT3 GTS 718 981นะ Cayenne Pana ใช่ป่ะก็ดีครับหลบๆกันไปมันจะได้แบบคือคนใช้รถประมาณอย่างเงี้ยก็ ส่วนใหญ่ก็พักอาศัยอยู่ในย่านใกล้ๆกันแหละนะกินข้าวก็ที่แบบห้างก็ไม่มีไม่กี่ที่อ่ะเอาพูดอย่างนี้ดีกว่านะพารากอนเอมบาซี่อะไรอย่างเงี้ยนะครับจอดรถ supercar ใช่ไหมมันก็ไม่อยากให้ไปซ้ำไปปะกันนะครับคันนี้นี่มีล้อ full function ด้วย คือเจ้านายเนี่ยเขาวุ่นวายมากวาวุ่นวาวุ่น ไอ้เจ้านายเรานี่ก็รวยมากซะด้วยคันนี้ก็เลยวาวุ่นเลยเอ๊ะไปคือตอนแรกเนี่ยขาวล้อทองตอนนี้อยากจะเปลี่ยนเป็นขาวล้อดำดีไหมอะ ถามความเห็น ผมว่าฟ้าทองนี่สวยแล้วนะ เนอะ ฟ้าทองนี่คือแบบสวยมากนะสำหรับผมนะคือจริงๆเวลาคนมาคุยกันเรื่องของความเห็นของสีในการสร้าง combination เนี่ย ผมไม่ค่อยอยากจะรับฟังความคิดเห็นคนอื่นสักเท่าไหร่เพราะว่าเอาแบบโมโมอันนี้พี่พูดเลยได้ใช่ไหมได้ใช่ไหม ก็ผมไปซีม่ามาคนเดียว ผมยังไม่เห็นคนอื่นเขาไป ก็ผมมีรสนิยมอ่ะถูกไหมล่ะถ้าผมแบบรสนิยมผมมันแบบทุเรศไม่ได้เรื่องไม่มีรสนิยมเนี่ยก็คง เขาคงไม่เชิญไปซีม่าไหม ใช่ไหมอันนี้พี่พูดได้ใช่ไหม ฉะนั้นนะครับก็ ไม่ค่อยจะอยากจะเป๋เท่าไหร่เวลาเราตัดสินใจอะไรไปแล้วมองปุ๊บถ้ามันสวยปุ๊บนะผมว่าส่วนหนึ่งคือเรามีคนที่แบบว่า ชอบศิลปะ นะชอบศิลปะเราเล่นดนตรีเรา ชอบงานอาร์ตชอบอะไรเงี้ยมันก็จะเข้าใจเรื่องของการแบบผสมส่วนผสมสีซึ่งอันเนี้ย คือมันดีไปหมดแล้วมีเหลืองกับทองปนกันแล้วมันมีดำตัดอยู่แล้วดำมันก็จะมาล้อกับตรงนี้นะครับ อันนี้เราลองแบบรีวิวเหมือนแบบบูมทลิตไปดูบ้านเลยเขาก็จะบอกว่า ถ้าเราดูที่ elements นะครับของพลาสติกที่อยู่ด้านหน้าของไฟหน้านะครับ มองเข้าไปในส่วนของด้านในที่ทำให้สีดำเนี่ยล้อกันมากับ ล้อกันมาคำนี้ที่ได้ยินบ่อยมากคือยังไงล้อไปเอ๊ะดำอีไอ้สีดำอย่างเงี้ยเหรอไม่ใช่เหรอไม่เข้าใจคำว่าล้อกันมาคืออะไรตามกันมาอย่างเงี้ยเหรอล้อเลียน element เนี่ยเป็นมีการแล้วก็อะไรนะเขาจะชอบบอกว่าแล้วก็ ทางตัวของล้อเนี่ยนะครับก็เป็นวัสดุ ที่เป็นอลูมิเนียมนะครับซึ่งสีของมันก็จะเรียกว่าดึง ความเป็นวัสดุ ในความเป็นปัจเจกของล้อออกมาได้ชัดเจนนะครับยางเนี่ย เขาก็เลือกที่จะใช้สีดำนะครับ สีดำเนี่ยก็จะสื่อถึงความเป็นยางที่ชัดเจน นะครับยางบ้านมึงเป็นสีขาวก็แย่แล้วนะครับ <laughs> นะในส่วนของเรื่องเบรกนะครับก็มีการเลือกใช้สีเหลืองที่ทำให้เกิด contrast นะ contrast ขึ้นมากับตัวสีฟ้าของรถที่ล้อมาจากท้องฟ้านะครับ แล้วก็ แบบนี้ไปล้อท้องฟ้าเอ๊ะไอ้ท้องฟ้า คือผมว่านะดูรีวิวบ้านเนี่ย คือมันเคิร์มเพราะภาษาเขามันสวยไงใช่ไหมแต่ว่าพอเอามาพูดกับรถจริงๆก็ดูประหลาดนะผมว่ามันดูประหลาดนะครับนี่ครับมีการ ตัดในเรื่องของกระจกขอบสีดำนะครับ ซึ่งให้เห็นความเป็นวัสดุพลาสติกชัดเจนนะดึงเอกลักษณ์ของความเป็นพลาสติกออกมาอย่างนี้เหรอใช้ได้ไหมคุณชอบไหมคุณชอบฟังแบบนี้ไหม
ฟังชอบง่วงฟังแล้วง่วง
จริงเหรอ เออ
เอาไว้นอน
เอาไว้ดู <laughs> มึงเหมือนเดี๋ยวนี้จะเอาคลิป Goody K ไปใช้ดูตอนก่อนนอนอย่างเงี้ยเหรอ
กินข้าว
อย่างเช่นคันสีเหลืองเนี่ยนะครับก็ จะเลือกใช้ในสีเหลืองที่เป็นโทนของความร้อนนะครับ เพื่อที่เห็นแล้วจะได้รู้สึกสดชื่นทุกครั้งที่คุณออกมาเห็นตัวรถของคุณใน Garage นะครับในส่วนของด้านชายด้านล่างเนี่ยก็ทาง Porsche เลือกใช้วัสดุที่เป็นพลาสติกนะครับแล้วก็เลือกใช้สีดำ ซึ่งสีดำเนี่ยจะบ่งบอกความเป็นเอกลักษณ์ของสัจจะวัสดุ
สัจจะว่าเขาจะอะไร
ของพลาสติกได้ชัดเจนนะครับ นะดึงความเป็นพลาสติกออกมานะครับเพราะถ้าเราลงสีไปอาจจะไม่รู้ว่าเป็นพลาสติก เราต้องดึงความเป็นพลาสติกออกมาอย่างนี้เหรอ สุดยอดเลยคือแปลว่าจริงๆพวกเขา รีวิวบ้านเนี่ยเขาลำเก่งกว่าเรานะเดี๋ยวผมจะต้องไปฝึกผมจะต้องลำด้วยภาษาแบบนี้บ้างนะครับอันนี้ลงแรปใสเนาะรออีกแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวคงใกล้ได้เริ่มงานแล้วแต่ผมว่าสวยนะคุณลองช่วยดูหน่อยทีคือเจ้าของเนี่ยเขามีแอบคิดนิดนึงว่าจะไปล้อดำดีไหม อ่ะผมถามคุณหน่อยว่าดำไหม เนอะอันนี้สวยนะสวยนะเพราะว่าผมเนี่ยว่าก็มีผมไปซีมาอยู่คนเดียว <laughs> เข้าใจไหม ผมก็ยังไม่รู้ว่าแบบไอ้คนที่เขาแบบว่าแบบเอ้ยเขาจะมาเถียงเรื่อง taste กับผมเนี่ยมันยังไงวะนะครับโอเคครับก็วันนี้ก็ ประมาณนี้เนาะคร่าวๆนะครับ
สอนก่อนไปเดี๋ยวสอนวิธีแบบเลือกซื้อรถหน่อย
อะไรนะ
สอนวิธีเลือกซื้อรถหน่อยว่าดูรถซื้อใหม่ต้องดูยังไงอะไรหรือว่ามือสอง
ซื้อรถใหม่หรือซื้อรถมือสองรถมือสองใช่ไหม
หรือว่ามือสอง
รถมือสองนี่ต้องแยกกันเลยกับรถใหม่นะรถใหม่ต้องดูในเน็ต รถมือสองต้องมีฝีมือ ในการแบบดูนิดนึงว่า จะ เลือกยังไงมีจุดมีเหลี่ยมไหนให้ดูเอาเป็นไว้คลิปหน้าดีไหมติดตามไว้แล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวมันเราเจาะลึกกันเลยคลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ